อ่าอ่าอ่า โอ้โอ้
สวัสดีครับมื้อนี้เรามีการจับฉลากนะครับ ทีมงานเอ่อผู้อยู่เบื้องหลังนะครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
เรามีการจับฉลากนะครับผู้อยู่เบื้องหลังเพิ่งมีเวลาได้จับกันเพราะว่างานมันไกลนะครับผมงานมันไกลกันเราก็เลยมีเวลาจับกันเดี๋ยวเราไปเลย อันนี้ครับพ่อแหลมครับสวัสดีครับพ่อ
ของผู้ใด
ของผมครับพ่อ
ไม่
ของของผม
นอน นอนตัวนี้
รับครับ
นอนหลับค่ะ
ขอให้สวัสดีปีใหม่พ่อแหลมครับ
เอาว่าดีว่าดี
ครับขอให้พ่อแหลมสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
ครับ
ทำอะไรก็เอา
ครับ
โอ้ยขี้ดินไง
เรากำลัง
เอาให้ทุกคนมวนๆกันครับ
ทีมงานเบื้องหลังครับ
เรามาที่ก่อนเอา
ข้างหน้า ครับ
เสียนนท์อยู่ไหนเนาะเสียนนท์
วันนี้มอบมาให้
บอสโจสอนนท์
ขอให้จับได้
ลำเพลิน เออมาสามคน
ขอให้อลิสอลิสต้องตื่นมาจับ
ลูกจะตื่นไหม
แล้วเสียนนท์ไม่เป็นไรถ้าใครจับได้เสียนนท์เดี๋ยวผมจะไปเซอร์ไพรส์เสียนนท์
ลิสลิสต้องตื่นมาจับให้มันได้ของ ลุงโจนะลูก
อ่า
เออไม่รู้แหละ
ใส่ซื้อไปก่อนรางวัลบนท่านผูก
พอก็มีด้วยนะครับน้องอุ๋งอิงโอ้ยตบมือให้เกียรตินะครับ มาแล้วเซอร์ไพรส์ แล้วเซอร์ไพรส์เอง ของจริงใช่ไหม โอเค
จะพอดไปก่อน
อ้าว ขออนุญาตนะครับคือตอนพิเศษก็ลงนี่แหละลงด้วยกันนี่แหละ ลงนี่ก็แล้วก็ไปใส่นู่นก็ได้สองกัน ครับ เอาเรียนเชิญเจ้าตีมาตรงนี้นะครับเข้าแถวเลย ครับ เอาเนี่ยล่ะ ดำไม่อีกไปดำมาหาคนมามายืนคน นะครับ ครับ เออมีรางวัลพิเศษของนายแม่สุภาพด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทโอ้ เมื่อคืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังเจ๊กลับมา มาพาเอน้องลีย่ามารับเชิญ ผมก็เลยรับเงินเมียมาสองพัน ขอบคุณป๋ามากนะครับสองพันบาท หลักเมียมาก
เอามาแล้ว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 
เฮ้ยเอาเอายังไงผู้จะพอยกมาเดียว
เออยังยังไม่ลงชื่อ
จับด้วยใช่ไหมลงชื่อนะ
วันเต้าสันวันเต้าสัน
วันเตาสั้น วันเตาสั้นนะครับหนึ่งพันบาทผู้จัดการมาเดียวตบมือ
พิเศษเหรอ
พิเศษเลยจับน้ำ
ให้เกียรติหน่อยครับ
จับน้ำเหรอ
โอ้ยมาอีกมาอีกโอ้ย
จับน้ำเหรอ
จับบ่
จับหรือว่าใจพิเศษ
จับคือบ่จับคือแบบไหน
จับก็ได้ก็แล้วแต่
ใจพิเศษหรือว่าจะจับ
จะจับไหมล่ะจะจับก็จะลงให้ไม่เป็นไร
จับก็ได้
จับด้วยเออจับไปเลยไม่เป็นไร
มวนมวนนะ
มวนมวนสร้างสีสันครับ ครับครับใครครับ เสียนนท์เหรอเสียนนท์ไหมล่ะเสียนนท์ อย่าอย่าไปด้อยกับพวกนะ เสียนนท์เจบีมาแล้วครับผมคิดว่า ไม่น่าจะพลาดก่อนหลักห้าแล้วครับตอนนี้
ห้าห้าพัน
โอ้ย อันอย่างนี้สองรางวัลหรือว่ารางวัลเดียวสองรางวัลเอ้ยเสียนนท์เจบีสุดๆนะครับไปอีกแล้ว
พิเศษพิเศษพิเศษ
พิเศษรางวัลพิเศษครับ
ร้อนใส่ใครบอก
มือนี้เขาไม่ต้องเปลี่ยนดอก
ครับเป็นคนจัดงานดิ
เขาจับฉลากอย่างเดียววันนี้
เป็นตัว
แต่เราจัด
เจ้าภาพไง
ดีด้วยเนาะแปลกนะเนาะ
ลูกก่อนลูก ดาว
ให้บอสจับจับ
อ้าว ทีนี้ บอสจะจับด้วยใช่ไหมจับไหมหรือยังไงหรือไม่จับครับ
ให้ลูกนอนรถ
ให้แล้วเพื่อนจับ
ให้ลำเพลินจับเอ
อ่ะเขียนเขียน
อเขียนมาอีก
บอส
ดูหนึ่ง เออ เออนั่นแหละลงไป
ลงไปเลยลงไปเลย
นั่นแหละ
ฮัลโหล
เอาลงไปเงินอยู่พี่
เออไม่เป็นไร อ้าว ครับพิธีการเริ่มขึ้นแล้วนะครับคนแรกที่จะจับคือตัวแทนของบอสโจน้องลำเพลิน ต้องจับฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมลูก จับสองข้างจับเลยครับตอนนี้
โอ้เปียวรางวัลพิเศษกระจับเลยเด็
เดี๋ยวทีนี้รางวัลพิเศษของเสี่ยนนท์กับเจบีเดี๋ยวเขาจะเซอร์ไพรส์เองนะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน สองรางวัลครับน่าจะเปิดอยู่เลย
มารับกับข่อยเด้อ
ตอนนี้เขาไปเอาเอาตังค์อยู่นะฮะ อ้าวลำเพลินจับก่อนครับเปิดปฐมฤกษ์สองข้างใช่ไหมลูก
อ่าแก่แล้วแก่แล้ว
เอามามาไม่มาไม่มาไม่มามาดูของใครนั่นน่ะ
เอ๊บเอ๊บลำเพลินจะได้ของใครครับ เก่งประดับครับ
คุณเก่งประดา
เก่งประดับครับ
อันนี้รางวัลพิเศษลูกตับหนึ่งชิ้น โอ้มีรางวัลพิเศษอีก หนึ่งชิ้น
จับให้
เก่งอยู่ไหนเก่ง
เออ
เขียนของอะไรมาดูดิเอ๊ะ
เก็บเปิดเลยได้ของใคร
คุณเขียนยกมือหน่อยมาดูของตัวเองเร็วๆจริงๆเดี๋ยว
โอ้ยมือคือหมาเลย ได้ของเสียนนท์ค่ะ
ทีนี้เรา ไอคนที่ถูกได้เจ้าของรางวัลมามอบให้คนที่ได้นะครับตามกฎกติกามารยาทเอาจับในโลกจับ เอามาทีนี้อาจารย์สุทินมาครับ
อ่ะรับรับรับพิเศษกับเสียนนท์เลยค่ะ
รับรางวัลพิเศษกับเสียนนท์เดี๋ยวเรา
เสียนนท์ที่ไหนเสียนนท์
ไปยังไปยังเสียนนท์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้กำลังควักใหญ่แล้วครับควักใหญ่เลย เอาละมือเป็นวัดครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอพ่อนนท์ลูกห้าพันห้าพันห้าพันลูกจริงๆ
ว่าใครรับมาจับต่อไปเลย
อ๋อพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งครับ
ไม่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 เป็นไร เดี๋ยวให้คนถูกจับเอามาให้เขาดีกว่ามามอบดีกว่า เอออาจารย์เอาเดี๋ยวเรา
ให้อาจารย์ดนตรีเหรอ
สมมติเดี๋ยวนะครับผมประกาศใครถูกจับได้มามามอบให้คนที่ ที่จับได้
มาแล้วมาแล้ว
มันจะนั่น
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เสียนนท์พิเศษ
แรกเลยแม่รางวัลแรกเลยแม่
น้องลำเพลินได้ให้เท่าไหร่ครับ ห้าพัน โอ้ย ตบมือ อาจารย์สุทินมาครับ
แล้วเพื่อนจับได้ของคนนั้น
ครับหัวหน้าอาจารย์ดนตรีครับโอ้ยที่รอดไม่ใช่หวังเนาะ ยังหวังจับสองข้าง
เปิดดังก่อนเลย
เออ
อ่านเลยครับอ่านเลยอ่านเลย
เปิดเลยครับเปิดเลยเปิดเลย
เรียนแม่น่ะ
เปิดเอาอ่านไหนเล่า
ไปครับไปครับ ชิน
ชินชินมามามาหาชินเร็ว
ชิ้น
ชินชิน
ๆชินมานี่มามอบให้อาจารย์ทินเร็วๆใครได้
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษ นี่เป็นรางวัลพิเศษจับได้คือได้
ชินชิน
มาได้
จับไม่ได้ก็คือหนู
มาได้ มันจะได้รู้โอ้ย
ชินอยู่ตรงไหนชิน
โอเคเปิดเลยค่ะ
มาดูมาดูว่าของตัวเองคืออะไร
โอเคนะคะไม่ได้ของใครค่ะขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เออแปลมาแปลมานั่นไง
ไหนไหนไหนเออนี่ไง
อาจารย์ทิน
ได้ไปแล้วนะคะออกแล้วค่ะหนึ่งชิ้น
ขอ
อ่ะมอบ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 
พิเศษ โบเบ๋โอ้นี่นี่ได้ครับนางปลอบใจ นี่
จบไปครับสวัสดีครับ
เห็นไหม เออนี่แหละอาจารย์ไพจิตรมาครับมาเร็วๆเร็วๆครับเร็วๆ ไม่ได้ไม่ได้
ต้องแมน
ผมประกาศใครใครถูกจับได้มามาเต๋า
เออ รางวัลพิเศษไง
อาจารย์เต๋าอาจารย์เต๋า
ครับอาจารย์เต๋า
มันจะมีจับรางวัลแล้วก็รางวัลพิเศษสองถัง
ให้แม่นเด้อจ้า
เต๋า อาจารย์เต๋ามามอบให้อาจารย์
ออกแล้วลูกของลุงนนท์ออกแล้วลูก
มีค่ะมีมีมี
มีไหม
เรากลับกันดีกว่าปะ
รางวัลพิเศษเอา
รางวัลพิเศษน้องปันปันนะ
มีอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ของปันปันหนึ่งพันบาทไหนอ่ะ
โมแมนโมแมนโมแมน
อ๋อ
อันนี้ห้าร้อยบาทนะคะ
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท
เอาอาจารย์มาเลยครับมาเรื่อยๆเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคนะคะ
อ่านอ่านเองนะครับอ่านเอง
อันฝากถ่ายรูปให้ปันปันเด้อ
เจ๊กุ้ง
เจ๊กุ้ง
เอาเลยค่ะหมอกับปู
พร้อมนอนเลย พร้อมนอนเลย
บ่ได้เฝ้าดอกเสียกมือเนี่ย
โอ้ย
จันใจได้พร้อมนอนเลยวะ
ไม่มีนะคะ
โอเคโอ้ย
ไปพร้อมรางวัลใหญ่เลยค่ะ พร้อมนอนเลยค่ะ
โอ้ เอาอาจารย์เยี่ยม
พร้อมนอนเลยนะคะ
อาจารย์ใจอาจารย์ใจ
อาจารย์ใจอาจารย์ใจ อาจารย์ใจ เออนั่นแหละอาจารย์ใจมามอบรางวัลให้อาจารย์เยี่ยมเร็ว
เปิดเลยค่ะ ไม่ได้อีกแล้วนะคะ
ปาล์มหน้าหนึ่
ปาล์มหน้าหนึ่งโอ้
ง
ตื่นแล้วลูก ตื่นยัง
บอกความในใจนะครับ
น้องตื่นแล้ว
ตื่นยัง
ก็ที่รักเมียได้
น้องตื่นแล้ว
รักหนาเนี่ยครับ
อุ้มมาน้องเลย
โอ้ครับ อาจารย์อาจารย์นะครับนี่ ฮะ
พลอาจารย์พล
อาจารย์พลหัวหน้าหนาหูจะซื้อแล้ว
เหมือนข้อเข่าตัวเองดีอะย่อ
อาจารย์พลรีบเปิด
เปิดเปิดเปิดฟ้าเปิดฟ้าเปิด
หนึ่งสองสาม
กุ้งเหนียว
เอาตุ้ย
บ่าวตุ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อ่ารางวัลพิเศษ
โอ้
อาจับต่อเลยรางวัลพิเศษเลยค่ะ
ดึงเลยดึงเลยอ้าวมาตุ้ยมามามอบให้อาจารย์อาจารย์พล
ยิงไปเลยค่ะถือเลยค่ะถือเลยค่ะ เหมือนกันทุกใบนะคะหัวกระดาษสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ
อ้าว ปีหน้าที่ว่าได้จับอีกจะหาเทียบมาเทีย
สามสี่ไม่มีนะคะได้รางวัลเดียวค่ะ
ขึ้นนะ เอาเอางี้งี้เหยียบออกไปอีกหน่อยนึง ผมเอาผมเอา มันเอา
อะไรอะไรครับเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆ
อันนี้อาจารย์อะไรครับอาจารย์อาจารย์ตอง
ธนดล
ธนาโดน
รางวัลใหญ่ค่ะ
เอาเอาเอาเลยเออธนาโดน
อ้าว
เอานี่
อ๋อเดี๋ยวมอ
ใครที่ถูกจับได้มามอบให้คนที่ถูกจับนะครับ
มีไหมคะไม่มีค่ะ
โบเบครับอาจารย์ อันนี้อาจารย์อะไรครับ อาจารย์เกอร์โอ้เอ้าที่มาไทยคลิป
เกอ
เอาเร็ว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 เปิดเลยเปิดเลย
อาจารย์เกอร์ได้ของใคร
ตามไม่ทันแล้ว
แม่นุ้ย
แม่นุ้ยนั่นนี่
อันนี้จ้าอันนี้จ้า
ถุงนี่ถุงนี่ดึงมาจับไปดี เออแม่นุ้ยเออแม่นุ้ย
หนึ่งชิ้นค่ะหนึ่งชิ้นเอามาพี่มาพี่
แม่นุ้ยมอบให้โว้ยเจ้ากัน
อะไรครับอะไรครับ
ง่ายเนาะ
หนึ่งชิ้นนะคะมีไหมคะ
ห้าร้อย
ของเอมมี่ห้าร้อยบาทค่ะ
ของเอมี่ห้าร้อยเอมมี่ทำไมไม่มา
ของลูกสาวนะคะเอารับตังค์ด้วยค่ะไม่รับตังค์ด้วยนะคะ
อ่า
โอเคนะคะของลูกสาว
โอ้
อ่าหยิบเลยครับหยิบเลย
มา อันนี้อาจารย์เลยครับ ฮะ อาจารย์ต้น
ต้นต้นต้น
ซื้อไม่ได้เนาะ
พี่พบพี่พบห้าร้อย
พี่ภพห้าร้อยอาจารย์ภพ
มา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 นี่มานี่ก่อนเร็วเวลาเวลาเวลาไม่ได้เวลาไม่ได้
เอออาจารย์ภพมามอบ มอบมอบนี่
มา
อันนี้ครับ
โอเค
เอารางวัลเลยเพิ่นเลี้ยวใส่รางวัลพิเศษก่อนเลย
อันนี้รางวัลพิเศษของพระเอกวัดนะคะ
โอ้รางวัลพิเศษเท่าไหร่
โอ้
อันนี้ให้รับกับพระเอกวัดเองโดยตรงนะคะเดี๋ยวพาไปนะคะ
เออเอาเอาเอานี่ไปรับกับพระเอกวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปนะคะ
เออ
พาไปถือไว้นะคะถือไว้
อันนี้อาจารย์บูด เต็ม พระเอกเต็มมามอบให้อยู่ไหนพระเอกเต็ม
อ้าวอ้าวอ้าว
เต็มเต็มเต็ม เต็มเล่าอย่างเดียว เดี๋ยวว่าอยู่ใส่ว่าเห็นอยู่
ทีมหันมีกรนักดนตรีเด้อบอกเรา
แม่บอกเล่ารู้แล้ว
เออฉันไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ของ ปันปันนะคะห้าร้อยบาทเป็นรางวัลพิเศษค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวหาเงินให้ก่อน
เต้เต้เอา เต็มเต็มมาดูของเจ้าดู
นั่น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 
เออเต็ม โอ้เจ้าก็คือโอ้ยเอามาบอกพ่อตัด
นี่ครับ
อ้าวน้องเต้ย
นี่ค่ะรางวัลพิเศษห้าร้อยบาท
ใคร
อาจารย์ตอง
อาจารย์ตอง ตั้ง ในซอง เอาจากเราพิเศษครับ ปีนาเทียนไหลก็ดีครับ
เปิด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 
ก็เดียวเขาจะได้ล่ำบ่นะ
มาได้ดูแถวเดี๋ยวนี้ ปานาสามค่ะ
ปานาสามอีกแล้
โอ้
วโอ้ย
ปานาสามปานาสา
เปิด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 
มปานาสามเอาไปเต้ย
เอาปานาสามเอาครับ
ปานา
เต้เต้เต้
ปานาสามปานาสาม
ของเต้ของเต้
โอ้ยตัวตัวที่รักมาได้
เต้เต้อยู่ไหน อ้าวได้แล้วของเต้
อ่าอ่าอ่า
ไอ้
รอพบจับก่อนแป๊บ
ของพี่เต้พี่เต้มามอบให้อาจารย์เต้ย
อาจารย์เต๋าเต๋า
เอา
อาจารย์เต๋า
เต๋า
โกง
โอ้ย
โกงทั้งของของกูให้ลำเพลินกลับนะ
อาทีนี้ฝ่ายเบื้องหลังมาก่อนครับอาจารย์เออ
พี่ภพพี่ภพพี่ภพ
อาจารย์พุก
พี่ภพอะไรพี่ภพ้
โอ
ไม่พี่จะให้ลูกไปจับ
พี่ภพได้อะไรของใคร
สรุปบัตรไปจับปะ
เดีย
โอ้โอ้
แขน
บ่เขากับหนาเลยวะ
เพื่อไปเอาที่เอาเอาพอบเร็วเร็ว
โอ้
เอาตุ๊กตา
พระเจ้าตาย จานเดียมอบให้เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาพ่อหาพ่อ
เอาไม่ถือก่อนถือก่อนเดี๋ยวหนูเอาให้
ตันห้าร้อย
เอามา
เอาพี่มอสพี่มอสมา
ครับ
น้องอลิสมาเร็วลูก
บอสบอสบอสจ๋า
มันมานะลูก
ทีนี้ทีมงานหมอลำเชิญนะครับทีนี้ ทีมงานหมอลำมา
โอ้
ก็ได้แหละปูเอมาทีมงานหมอลำกับแม่ปีมีใครบ้างป๋อมแปม
อาลีไม่จับอ่ะลูก
เสียบี้ใครอีก
อันนี้ของปันปันนะครับ
ปัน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 
โอ้โห
โอ้
ไม่มีสองต่อนะคะต่อ
โอเค
โอ
เดียวเอานี่นะคะ
้
มามา
ขอบคุณครับได้ขอบคุณพี่ปันปัน
ขอบคุณค่ะ
เอาครูเอมาครับครูเอมา
ขอบคุณพี่ปันปันด้วย
เอ้าลำเพลินจับอีกแล้ว
ขอบคุณพี่ปันปันเร็วทุจ้าเร็ว
จับนี่นะลูกจับนี้เป็นรางวัลพิเศษ
นี่ยังจัง
ทุจ้า
อาจารย์ต้นจ้า
อาจารย์ต้นไปไหนเอ่ย
พูดง่ายๆนะครับรางวัลธรรมดาเราได้ทุกคนแต่ว่ารางวัลพิเศษมันจะมีบ้าง
ให้ป้ามอบให้เลย
จับมีได้เอาไปเลยครับเอาไปเลยถ้าอาจารย์ต้นไม่อยู่คร
เดี๋ยวป้าหมอบไปัเลย
บ
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันแล้วนะครับ
ครูเอ แล้วใคร
เปียกได้ปี
เราถึงเวลาทำงานแล้ว โอ้ยไม่ได้ของป้าบีเลยลูกทำไมหนูไม่จับได้ของป้าบีเลยลูก
ได้มาอะไรเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราต้องเขาจะไปเฮ็ดงานกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้พวกพี่ๆเบื้องหลังเขาจับต่อ
พระเอกเอก รถบัส
นะครับผม
นี่เจ้าอ่ะ
ก็ของรางวัลผมยังไม่ออกเดี๋ยวให้ป้าอำนาจ
อ๋อแม่ปีสละไม่จับรางวัลพิเศษครับ
ให้ไปเลย นะครับผมก็
โอ
ขอบคุณพี่ปัน้ปันมากครับสำหรับของขวัญปีใหม่ปีนี้นะครับ
เอาขอจะปอไม่อยู่
เออ
โอ้เออ
อย่าแย่งของหนู
เอา
โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขอจะปอ
เขาเรียบร้อยไหมนะ
ถามถามก่อน
อ่ามันถ่ายคลิปขอบคุณหน่อยน้องอลิสจับได้ของพี่ปันปัน อ่ะ
เอาทางนี้ก็ได้ทางนี้
ครับ
แสงค่ะอ่า
ครับขอบคุณพี่ปันปันมากสำหรับของขวัญปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็น้องอลิสจับได้ ของพี่ปันปัน
ตกใจ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปจับน้ำเพื่อนไหม
ฮะมาจับแทนไป
บอก
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะพี่ปันก่อน
เอ
โอ
อ
เคขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณมากครับ
น้องนอนเพิ่งตื่นค่ะเลยงอแง
เออ
<laughs>
คุณยิ่งซื้อดอกน้องเป็นภาษาเบิ่งเนาะ
อืม
เออ
โอเคขอบคุณมากครับ
เขาจับแทนยังยัง
ยังยังไปจับเลย
เอาสภาพก็เป็นยังไง